สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเก็บคะน้าดอกนะคะ คะน้าพันธุ์นี้อร่อยมากค่ะ กรอบหวานนะคะ เขียนที่ข้างกล่องว่าคะน้าฮ่องกงนะคะ พี่คนไทยเขาเอามาฝากกระป๋องหนึ่งค่ะ เราปลูกพันธุ์นี้ปีที่แล้วรู้สึกว่าเขาอร่อย แล้วก็คุ้มนะคะ เราปีนี้เลยปลูกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คุ้มจริงๆนะคะ อันนี้กินรอบที่5 6 7แล้วนะคะ ดูรอยที่เราเด็ดเด็ดกันทุกวันนะ เนี่ย เราเด็ดเขาเกือบทุกวันเลยนะคะ อย่างเงี้ยเขาก็จะขึ้นใหม่เรื่อยๆเราก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็กินไปเรื่อย ต้นเดียวนี่ก็คุ้มนะคะ นี่ดูหน่อนี้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นกิ่งเขาเหมือนกันนะ ดูใหญ่มาก เด็ดเขา เนี่ยตรงนี้เขาก็จะขึ้นต่อนะคะ อย่างเงี้ยเนี่ยกรอบนะคะคะน้าหมูกรอบเนี่ย กรอบฉ่ำเลยนะคะ กินเข้าไปนี่หวานติดปากแล้วก็นุ่มกรอบบอกไม่ถูกเลย พันธุ์นี้อร่อยสุดนะคะ เราให้ดูตรงนี้นานๆหน่อยดิ อันนี้ใบโดนแมลงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยาอะไรใดทั้งสิ้น ไหนโฟกัสตรงรูปหน่อยสิ เราไม่ได้ใส่ยาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เขาก็จะ โดนแมลงแทะไปหน่อย นี่นะคะ ให้ดูชัดๆ จะกรอบมาก ใคร หาคะน้าปลูกนะคะ อย่าลืมพันธุ์นี้เขาเขียนข้างกระป๋องนะคะ หรือที่ซอง เขาเขียนว่าคะน้าฮ่องกงนะคะ เนี่ยเห็นไหมเด็ดดังเปาะอย่างเงี้ย อร่อยมากเลยเมื่อคืนเราก็เก็บไปรอบนึงแล้ว วันนี้เราจะเก็บให้เลี่ยมเลยนะคะนี่ดูกิ่งเขาออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะถ้าได้ใส่ปุ๋ยกิ่งแบบนี้เขาจะโตขึ้นกว่านี้นะคะ ดูนี่เขาขึ้นมา อย่างนี้ได้แต่ว่ายังกรอบนะอย่างเงี้ยลำมันอย่างเงี้ยอร่อยเมื่อคืนเราลองละเดี๋ยววันนี้เราเก็บให้เรียบ เนี่ยถ้าแกะอย่างนี้นะคะ แปะเลย จะกรอบมากอร่อย หวาน ติดใจวันนี้เราจะมาเก็บเขานะคะ เนี่ยดูอย่างนี้นะ กิ่งเขา หักเลยหักพอเราเก็บเขากลับไปคำดูนะคะ หักไปเนี่ยแค่ที่เขานิ่มอ่ะแค่ที่เขายอดอ่อนเราก็หักเลย ที่เหลือเราก็จะมาตัดแต่งเอานะคะ พอถึงเราหักแค่ตรงนิ่มเขาก็ยังมีหน่อขึ้นอีก เนี่ยหักไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาออกมาใหม่อย่างเงี้ย ตอนแรกคิดว่าไม่อร่อยนะพอได้เก็บเมื่อคืนเนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยหมดเลยหวานกรอบ ยอดอย่างนี้นะคะ เก็บไปเลยให้เขาแทงยอดใหม่ พันธุ์นี้กินได้หมดเลยนะคะ อร่อยมาก เรากินแล้วเราติดใจค่ะ เรากินให้เราติดใจเนี่ยพอมันยาวไปมันแข็งเรามาตัดแต่ง ให้ข้างล่างเขาขึ้นนะคะเพราะเขาจะมีข้างล่างอยู่อีกตัวเนี้ย จริงๆตัวนี้เก็บได้แล้วนะ จริงๆตัวนี้ก็เก็บได้แล้ว เห็นไหมเพราะเขาแตกหน่ออย่างเงี้ย ตัดไปเลยตัดแต่งไปเลยนะคะเนี่ยเขาขึ้นมา ออกดอกแล้ว เนี่ยนิ่มๆ หักเลย ดอกเนี้ยก็อร่อยนะคะเป็นคะน้าดอก เนี่ยตอนแรกเราคิดว่าโอ้เขาจะไม่อร่อยเขาจะแข็งแต่เขาจะกรอบมันนะคะ แล้วก็ตัดแต่งเข้าไป ตัดแต่งเข้าไปเลยเนี่ย แล้วเราก็จะได้คะน้า ใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะถ้าใคร อยากเร่งอ่ะคือใส่ปุ๋ยแต่เราบางทีเราก็ไม่ใส่เห็นไหมยอดอ่อนๆขึ้นมาอย่างอีกเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความสะอาดเขา วันนี้เราจะมาช่วยเขา มาเด็ดเอาใบแต่ตายเขาออกเขาจะได้ไม่แย่งอาหารกันเดี๋ยวเราเก็บเสร็จเราทำงานบ้านเสร็จเนาะเราจะมาทำ ตอนนี้เราพามาเก็บยอดมัน เห็นไหมแตกน้ำเปาะ เราเก็บได้เยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็ผัดได้จานใหญ่ละเนี่ยขึ้นมา อย่างนี้นะคะเนี่ย กิ่งเขา หักดังเปาะแค่ตรงที่เขาอ่อนๆนะเขาจะดังเปาะเลย เนี่ยอย่างนี้โหสุดยอดเลยอย่างนี้นะคะ เอาไปสะดุ้งน้ำมัน ไม่ก็กินสดกับหมูมะนาวนี่แบบ มีคนไหนที่เราเก็บไปให้เขากินอ่ะเขาติดใจ ถามบอกจองซื้อประจำเลย ไม่มีจะขายให้นะคะเพราะเราลงน้อย แต่ก็ให้เขาได้ทีละ5 ปอนด์ให้ได้เรื่อยๆ เขามาเอาเรื่อยๆอยู่นะแต่เยอะกว่านั้นไม่ได้ ไม่กล้าโพสต์ขายแล้ว ยังเหลือนะคะเนี่ยได้เยอะอยู่ เราปลูกแค่กินในครัวเรือนเนาะเรายัง ได้ขายให้เพื่อน ได้หลายปอนด์อยู่นะ ดูสินี่ ขึ้นเต็มเลยเนี่ยยอดเนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกถ้าฝนตกนะ อันนี้ฝนตกแค่ 2-3 วันเนาะ ทอดยอดเนี่ยคือฝนตก 2-3 วันนะคะเก็บเมื่อคืน ฝนตกเมื่อวันก่อนก็เก็บเมื่อคืนกับเช้านี้ก็ได้อีกตะกร้าหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเยอะนะมีไม่กี่กระถาง อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาตัด คุ้มมากเลยนะคะ ใครที่อยู่อังกฤษปลูกเลยนะคะ คุ้มมากๆปีที่แล้วมันขึ้นแบบนี้เราไม่เก็บกินนะคะ เราปล่อยให้หนอนกิน แต่ปีนี้พี่คนไทยเขาบอกว่าที่ให้เขาไปปีก่อน เขาบอกนี่ให้เขาไปปลูกเขาก็ปลูกแล้วพอมัน เก็บรอบหนึ่งรอบสองแล้วเขาก็ คือคนชอบกินผักอะเนาะก็จะมาเล็มกินมันก็รู้สึกว่ามันยังอร่อยอยู่นะ เขาก็เลยบอกเราทำนะ เราก็ยังไม่ทำนะคะแต่พอเราไม่ทำปีนี้เขามาตามมาที่บ้าน เขาเห็นแล้วเขาก็เก็บเราก็กินตามเขา อย่างเงี้ยอร่อยนะคะ เรากินตามเขารู้สึกว่าใช่ว่าพี่เขาพูดถูกถ้าขนาดนี้ต้องเก็บออก เพราะเขาอร่อยแล้วก็เก็บออกเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆกิ่งนึงก็แตกไปเยอะ ถ้าฝนมาเขาก็จะขึ้นเนี่ยแตกเปาะอย่างเงี้ยอร่อยมากนะคะใครไม่เคยกินคะน้า หรือใครกินแต่ใบใหญ่ๆลองนะคะคะน้าพันธุ์นี้กินกิ่งแบบนี้นะคะ เป็นคะน้าดอก เอาไปสะดุ้งน้ำมันเอาไปเนี่ย แบบนี้นะคะเอาไปจิ้มเลย สดๆแบบเนี้ย ล้างน้ำกินกับหมูมะนาวนะคะไม่ต้องบอกนะ สุดยอดความอร่อย ดูไม่รู้คะน้าพันธุ์นี้มันสุดยอดจริงๆสุดยอดทั้งอร่อยสุดยอดทั้งการเกิดดู ให้ดูเนี่ย อันนี้คือที่เราเด็ดไปแล้วนะ เขาก็จะแตกดูสิเนี่ย1 2 3 4อย่างเงี้ย แต่เราเด็ดตรงนี้นะคะ แปะ นี่ เนี่ยมองเห็นฉ่ำๆน้ำๆเนี่ยนะหวานมาก หวานจนติดใจ อย่างนี้นะคะเด็ดไปเลยเนี่ยขนาดนี้นี่ถ้าได้ขนาดนี้ทุกอัน ได้ขนาดนี้ทุกอันก็อร่อยนะเอาไปสะดุ้งน้ำมัน มันเป็นมันๆนะคะถ้ายอดแบบเนี้ย จะออกหวานๆมันๆเนี่ยยอดแบบเนี้ย เก็บนะคะใครที่มีอยู่ในสวนเด็ดออกเลยแล้วก็ตัด แต่งเขานะคะเขาจะขึ้นมาให้กินอย่างเงี้ย เราเรียนรู้นะคะ เราบอกต่อไป ใครลองทำดูนะคะ จะติดใจเหมือนเราเลย แต่ต้องพันนี้นะคะเขาเขียนที่ข้างกระป๋องว่า คะน้าฮ่องกงเนาะเราก็ไม่รู้ เราจะขึ้นภาพให้นะในกล่องเขา เนี่ย มัน หวานมันกรอบ เนี่ยอย่างเงี้ย ดูเขาขึ้นมาดิ ยาวชาวชลูดเลยหักไปเลยค่ะเนี่ย แค่ลำมันนะเนี่ยกินลำมันถ้าแบบนี้กินลำมัน อร่อยอร่อยมาก กินแล้วติดใจอะ ดูลำเขาขึ้นสูงหักไปเลยนะอันนี้แข็งตรงแข็งเนี้ย เห็นไหมพอมันแข็งมันก็กินไม่ได้เขาก็จะหักไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้าตรงเปาะเนี่ยเริ่มกินได้เลยแต่เราจะมาตัดเขาออกนะคะ ตรงนี้ตัดแต่ง มันยาวไปเผื่อว่า ตาข้างล่างก็จะได้ขึ้นให้เรา อันนี้กรรไกร ไม่ใช่กรรไกรตัดสวนเนาะ ก้านมันนะ ก้านมันนะขอบอกเมื่อคืนกินก้านมันแบบนี้แหละ ให้ดู ก้านมันยาวมาถึงนี่เลยนะยาวแบบนี้นะใหญ่ๆยาวมาถึงนี่เลยนะเรากินเมื่อคืนยังหวานเลย หวานมัน จนเราบอกว่าอ้าวมันกินได้ทุกที่ของเขาอะอร่อยดูเนี่ยขนาดกิ่งเขานะ อ้วนมากเลย อ้วนๆอย่างนี้นะอร่อย อร่อยทุกชิ้นส่วน หักดิ แข็งแข็งอย่างเงี้ยถ้าหักไม่ลงไม่เป็นไรรอฝนมานะกรอบเดี๋ยวรอให้ใส่ฝน เนี่ยหักไปเลยอย่างเงี้ย จับหักตรงที่เขาหักได้เปาะเปาะจับคำคำดูแล้วก็หักไปเลย จะพอดีกิน หักไปเลยจะพอดีกิน ที่เหลือก็มาตัดแต่งเอา เนี่ย ดอกเขา แบบนี้นะคะ ไม่ต้องว่าเขาไม่สวยหรืออะไรนะ ไม่ต้องว่าโอ้ไม่สวยเราไม่อยากกินปีที่แล้วเราอะว่าไม่สวยหรอกมันกินเก็บไว้ให้เลี้ยงหนอนไอ หนอนผีเสื้อ ขึ้นเต็มเลยไม่ยอมกิน แต่พี่เขาเก็บกินเก็บกินเราก็ไม่เก็บเนาะ พอปีนี้พี่เขาบอกเออ เดี๋ยวไปเก็บกินเองถ้าไม่เก็บเขาบอกเขามาซื้อนะ เขาก็ไม่ได้เก็บเปล่าเขาบอกเออเดี๋ยวให้ตังค์เขาบอก เพราะว่า เขารู้ว่ามันอร่อย เขาว่าเขายอมเสียตังค์เลยมาเก็บถ้าเราไม่เก็บปีนี้เราก็เลยลอง ให้เขามาเก็บแล้วกินกับเขานั่นแหละแล้วก็ แบ่งให้เขาด้วยเขาติดใจ แล้วเขาก็จองเนี่ยเราจะเก็บเราจะมาตัดแต่งเนาะ เนี่ยเราจะตัดแต่งนะ เราตัดแต่งนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งให้เขาจะมาอีก ขายได้อีกนะคะให้เราเห็นแบบเนี้ยไม่มีเลยเหมือนกับว่ามันไม่มีอ่ะเก็บยอดอะไรมันไปหมดแล้วแล้วมันก็จะมีแบบยอดตุ้มๆอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเก็บได้อีกตะกร้าหนึ่ง เราทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคะจนเราไม่บอกว่ามันกี่รอบละสำหรับกระถางคะน้าของเราเนี่ยหลายรอบเกิน หลายรอบเกินนะคะแบบเนี้ย เนี่ยที่เราเหลือแบบเนี้ยเขาบอกเธอ วันนี้เขาให้เราตัดแต่งเนาะเมื่อวานเราเก็บให้เขาไป5 ปอนด์ก็กระถางนี่แหละแค่นี้แหละ ได้เยอะ แล้วมันเหลือเราก็เลยลองไปกินเอง เขาแล้วเขาก็บอกเออไปตัดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะอีกอาทิตย์นึงเดี๋ยวมันงอกอีกเดี๋ยวเขามาเอา เนี่ยเราก็ของเราก็วนอยู่แค่นี้นะคะยังได้ รู้สึกว่าคุ้ม คุ้มมากกับคะน้าพันธุ์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นพันธุ์ให้นะคะ ใครที่อยู่อังกฤษใครที่อยู่เมืองหนาวเนาะหาพันธุ์นี้ปลูก เขาจะเขียนข้างกล่องว่าคะน้าฮ่องกงนะคะ ซื้อมาจากไทยเนาะพี่เขาอยู่อุดรมั้ง เขากลับบ้านอุดร บอกว่าพี่ซื้อคะน้าใบใหญ่มาให้หนูหน่อยนะถ้าพี่กลับมา เขาก็หาไม่ได้เขาบอกหาได้แต่เนี่ยเขาเขียนแบบนี้ คุ้มจริงๆ ดูนี่ ดูต้นนะ ดูแค่ต้นนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ ถ้าเราแยกหรือทำกอสวยๆอะ่ะ ดูต้นนี้นะ แยกไปเป็น10 กิ่งไม่รู้เป็นกี่กิ่ง ข้างล่างมี เนี่ยที่เรา1 2 1นี่แล้วนี้นะ1 2 3 4นี่แล้วกิ่ง เล็กๆก็แยกไปอีกเยอะนะคะ เนี่ยถ้าเราดูแลเขาดีๆอ่ะ เยอะมาก เราต้องมาตัดแต่งเผื่อเราจะได้กินอีกนี่ ถ้าเขาขึ้นแบบนี้เนาะถ้ามันไม่เยอะนี่ใช่ไหม เด็ดไปเลยเดี๋ยวเขาขึ้นใหม่ บงใหม่ยอดใหม่ยอดอ่อนใหม่เด็ดเขาได้ประมาณคืบหนึ่งกินคืบหนึ่งกิน ตัดไปกินไปเรื่อยๆอย่าคิดว่าไม่อร่อยนะเนี่ย เห็นเล็กๆแบบนี้นะ มันกรอบ สะดุ้งน้ำมันเนี่ยใครชอบผัดสะดุ้งน้ำมันใครกินสดเนี่ยลำมัน บอกเลยนะคะเนี่ยลำมันเนี่ย ขอบอกเลยนะมันจะมันจะหวานมัน แล้วคุณจะติดใจเหมือนเรานะคะ แล้วปลูกง่ายด้วยปลูกใส่กระถางไม่เปลืองเนื้อที่นะคะสำหรับคนไม่มีเนื้อที่ ถ่ายให้ดูความคุ้มของคะน้านะคะ ว่าปลูกยังไงกินได้นาน กินได้หลายรอบ แล้วอร่อยด้วย ใครที่ดูเนาะ ใครที่ชอบคะน้า ก็ลองเอาไปปลูกนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจบไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ